สวัสดีครับเพื่อนๆนะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับนะสำหรับขัดห้างนะครับในป่าชายเลนนะครับ ก็วันนี้นะครับมาต่อจาก อี พี ที่หนึ่งนะครับเป็น อี พี ที่สองนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้แค่ไหนนะ <laughs> นะ อุปสรรคของวันนี้ก็คือการเข้าไปหาไม้ไผ่นะนี่ ได้มาระดับหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวท่านโชคชัยกำลังเข้ามาช่วยวันนี้ วันนี้มากับท่านโชคชัยสองคนนะเดี๋ยวเอาไม้ไผ่มากองรวมกันนะแล้วก็จะตัดเป็นท่อนๆๆนะครับแล้วก็ค่อยยกขึ้นไปวางนะครับเดี๋ยวจะวางให้เป็นรูปเป็นร่างก่อนนะแล้วก็ค่อยมัดเชือกมัดลวดทีเดียวนะครับนะ ก็โอเคนะเดี๋ยว มาติดตามรับชมกันนะครับว่าวันนี้เนี่ย จะได้แค่ไหนนะอ่ะเดี๋ยวไปลุยกันครับ นี่ก็เป็นของเดิมนะครับเพื่อนๆนะที่ทำไว้นะก็เดี๋ยววันนี้จะ มา ใส่ไม้ไผ่นะครับด้านบนเพิ่มนะครับนะของเดิมก็ยังไม่ได้มัดนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยววันนี้จะเอามาเติมเข้าไปนะแล้วก็เดี๋ยวมาเสริมความแข็งแรงกันนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูว่าวันนี้จะทำได้แค่ไหนนะวันนี้มาแค่สองคนนะวันนี้ท่านน้องติดภารกิจนะครับนะ อ่ะไปไป โอเคเพื่อนๆนะเดี๋ยวไปลุยกันนะเดี๋ยวผมจัดการ ไม้ไผ่ตรงนี้ก่อนนะแล้วเอาขึ้นมาเรียงๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะตัดเป็นท่อนๆนะเพื่อนๆนะ ไปลุยเลยครับ
ยาวเยอะใหญ่ๆอ่ะพัน
เยอะเลย
พันสาวอ่ะไม่เอาต้นเล็กเนี่ยเอาต้นใหญ่เลย
เออ
ต้นใหญ่อย่างเงี้ยยาวๆนู่นไปดูดิ
เดี๋ยวเรียงก่อนเรียงก่อนจะได้ เรียงแล้วก็ตัดทีเดียว วัดวัดขนาดแล้วตัดทีเดียว ได้ลื่นดี เพื่อนๆดูนะกายกรรมนะ มองเห็นหรือเปล่าอ่ะเนี่ยกายกรรมดูดูนะ <laughs> อยากจะเดินข้ามสะพานไม้ไผ่นะ <laughs> เดี๋ยวดูคนตกน้ำ <laughs> ทรงตัวดีๆหน่อยเอ้า เอาสามท่อน
เฮ้ย
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาสามท่อนอยู่ด้วยกันได้อยู่
ต้องไปแบบนี้
เออเออยังดีก็มันมันไม่จมโคลนไง อย่างนี้ก็ได้นะไม่จมโคลนอ่ะ
นะ
เดี๋ยวเราค่อยทำดักตรงประตูน้ำนะโหมีไอเดียอีกเยอะเลย
อะไร
ก็ เตรียมด้วยนะนี่ขนก็ใกล้หมดแล้วนะเดี๋ยวท่านโชคชัยเขานั่งตัดเป็นท่อนๆตรงนั้นนะแล้วก็เดี๋ยวผมยกขึ้นไปวางข้างในนะครับนะ อ่ะไปลุยกันต่อครับ
ไม่ต้องกลัวเยอะแยะมันไปเลยสีเขียวก็ยังมีเลย ต้นสีเขียวเลยอ่ะ
แล้วท่านออกไปหาไกลเกินไปไว้ เอาไปหาไกลแล้ว ขนไกลด้วย
ไม่ตรงนู้นอ่ะมันเดินง่าย
เออ
มันแข็ง
นี่ไม่ถ้าตรงนี้ใช้ได้แล้วโอเคแล้วไงตรงเนี้ย เออเดี๋ยวต่อไปอ่ะ ตาเขาจะนี่ใช่ไหมล่ะ เขาจะเอาไม้ไผ่ใส่ในนี้ใช่ไหมล่ะ
ไหนไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยนี่
ไม่ใช่
ตาไงเขาใส่ในนี้ไง
ไม่ใช่
ไม่ใส่เหรอ นึกว่าใส่ด้วย
เพราะอันนี้กันเพราะว่าไม่ให้ไม้ไผ่ลอยเข้ามา
อ๋อ
แล้วมันจะติดตรงนี้ไง
นึกว่าเขาจะใส่ถ้าใส่ถ้าใส่กลายเป็นทางเดินเราอย่างดีเลย
เปล่า
คือตอนน้ำขึ้นเราก็เดินได้ไง
มันแค่การ แค่การไม่ให้ไม้ไผ่มาขยะลอยเข้ามาเฉยๆ
อ๋อโอ เค ก็สำหรับไม้ไผ่นั้นเพื่อนนะไม้ไผ่เนี่ยก็คือ จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นไม้ไผ่สำหรับอ่าเลี้ยง หอยแมงภู่นะที่มาอยู่ในทะเลนะครับผมถ่ายเพื่อนๆไม่เห็นนะมันจะมีฟาร์มหอยนาหอยแมงภู่นะครับออกไปไกลๆนู่นนะครับนะ ใหญ่มากต้องบอกงี้นะ เยอะมากนะครับ แล้วก็เวลาเขาเก็บหอยแมงภู่เนี่ย หอยอ่าไม้ไผ่เนี่ยเขาจะปักปักกลางทะเลเลยนะซึ่งยาวมากแล้วก็เวลาเขาเก็บหอยแมงภู่เนี่ยเขาจะดำลงไปใต้น้ำนะแล้วก็ตัดไม้ไผ่นะข้างล่างนะ แล้วก็ยกขึ้นมาทั้งยวงนะหอยแมงภู่เนี่ยก็จะติดอยู่ตามอ่าลำไม้ไผ่นะครับนะเขาก็ลูดออกหมดเลยนะครับแล้วไม้ไผ่เนี่ยเขาก็ทิ้งตรงทะเล <laughs> นะเพราะนั้นเนี่ยเวลาน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยมันก็ซัดไปซัดมานะสุดท้ายก็คือมันก็เข้ามาเกยอยู่ที่ฝั่งนะครับนะมันก็เลยมีไม้ไผ่มหาศาลเยอะมากนะ คือสร้างเป็นกระท่อมได้เลยต้องบอกงี้นะสร้างเป็นบ้านได้เลย เยอะมากนะ เป็นพันๆหมื่นๆท่อนนะครับนะแต่ว่ามันก็จะกระจายกระจายนะตามพื้นที่นะครับนะต้องไปตามหาเอา ก็มีท่อนเล็กท่อนใหญ่บ้างนะต้องมาเลือกเอาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อ่ะโอเคครับนะวันนี้ก็ได้ไม้ไผ่มานะท่านโชคชัยลุยเองนะ สงสัยจะเสร็จแล้ววันนี้ <laughs> นะอ่ะลุยครับไปลุยต่อครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาไม้ไผ่นะที่ท่านโชคชัยกำลังตัดเนี่ยเดี๋ยวผมจะแบกแล้วก็เอาเข้าไปอ่าวางบนห้างนะครับเดี๋ยวไปวางเรียงๆดูก่อนนะครับว่ามันขาดเหลือเท่าไหร่นะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยเติมอีกทีหนึ่งนะครับนะไป
ไม้ไผ่ยายเก็บมาหมดแล้วล่ะ
หมดแล้วก็มีแค่นี้แหละ ไวไหมล่ะไวมากเลยแค่นี้
ไม่ใช่ไอ้นี่
นี่ไงทำไมหมดแล้ว
ใช่ไอ้นี่ทำไว้
จะ
ทำจะไว้ทำเสา
ทำเสาก็ตั้งปักทิ้งไว้
ตั้ง
อ่า
เดี๋ยวเข้าข้างในเลย
อ่านี่เดี๋ยวเข้าใน
ไม่ใช่ พี่ยายก็รู้ไปรอข้างในเลยไม่ต้องเดินออกมา
ไม่ไม่ไม่เราแทงแค่ตรงนี้แทงไป เนี่ยเราแทงไว้ตรงนี้แล้วเราก็เอามือล้วงเอา พอดีเลยนะ วางได้พอดีเลย ก็เดี๋ยวเรา เราแทงไปจากทางนี้นะเพื่อนๆนะเพราะว่าอ่าห้างเนี่ยเราอยู่ตรงนี้เองนะครับผมก็แทงเข้าไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปจัดข้างในนะครับ
ออกออกไม่ได้พี่ใหญ่
ไม่ได้ไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวไปทางนู้นแล้วก็ค่อยโยนข้ามมาใหม่
แน่นเลย กี่โมงดูนาฬิกาด้วย
นาฬิกาอยู่ที่กล้องเดี๋ยวต้องไปเปิดดู โมงไม่ถึงหรอก
ฮะ
ไม่ถึงสามโมงหรอก น่าจะใกล้ๆแหละ สี่สิบมั้ง
ไป
ไปไหน
พอแล้ว
เอาละ เอาแล้วก็มัดเชือกแล้ว
เอาให้เต็มก่อนป่ะ ไว้ถ่ายของนู่นนี้ป่ะของนู่นที่ย้อยมา
ตอนนี้นะเพื่อนนะ ผมกับท่านโชคชัยก็ไปเอาไม้ไผ่มาเติมเพิ่มนะ นะอยู่นี่เลยเหนื่อยหมดแรงแล้วนะ เหลือเวลานิดหน่อยนะจะหมดเวลาแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวเอาไม้ไผ่ล็อตนี้เนี่ยขึ้นวางข้างบนนะแล้วก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะมัดทันหรือเปล่านะถ้าเกิดมัดไม่ทันก็เอาไว้อย่างนี้แหละ <laughs> เพราะว่ามันอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลแล้วไม่เป็นไรนะครับนะให้ดูนู่นก่อนนู่น นะ ก็นี่เอามาอีกล็อตหนึ่งนะเพื่อนๆนะข้ามไปเอามาอีกล็อตหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวท่านโชคชัยเขาช่วยตัดอยู่นะครับ ก็เนี่ยครับอ่าอันนี้รอบแรกของเรานะเกือบเต็มแล้วได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรอบนี้นะน่าจะใกล้เคียงแล้วแหละ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยว ขอลืมนี้ก่อน ช่างใหญ่ช่างใหญ่ เฮ้ย
ใช้ไม่ได้เลย
ใช้ไม่ได้นะไม้อ่อนทิ้ง เดี๋ยวไว้ทำไปทางเดินเพื่อนๆนะนี่ ทิ้งไว้ข้างในเยอะเลยนะครับไอเศษไม้ไผ่ที่ตัดนะครับนะเดี๋ยวไว้ทำไปทางเดินนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมเอาไม้ไผ่เข้าไปข้างในก่อนครับ อ่ะโอเคเพื่อนๆนะนี่ดูผลงานวันนี้ <laughs> พังแล้วครับ <laughs> ยังไม่ทันขึ้นยังไม่ทันขึ้นอยู่เลยนะครับนะ ก็เมื่อกี้ท่านโชคชัยลองขึ้นไปดูนะก็หักครึ่งนะเพราะว่ายังไม่ได้เสริมคานนะ พังก่อนนะครับ ยังไม่ได้เสริมความแข็งแรงไงขึ้นไปยืนข้างบนเมื่อกี้นะ ก็อ่ะเดี๋ยว ขอซ่อมก่อนนะครับเพื่อนๆนะ เอาละครับเพื่อนๆนะ ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับนะก็ทำได้พอประมาณนะครับเพื่อนๆนะก็ถือว่าโอเคนะครับสองคนกับท่านโชคชัยนะ เหนื่อยเลยหมดแรงเลยนะครับนะ ก็เมื่อกี้นะเพื่อนๆก็เห็นแล้วนะ คานนะครับที่ผมใช้ ขัดห้างนะมันหักลงมานะเพราะว่าไม้ไผ่เนี่ยมัน อ่ามันมันเปราะไปหน่อยนะครับนะตอนที่เรามาเราก็ไม่รู้ว่ามันเปราะนะก็ท่านโชคชัยขึ้นไปเทสนะก็หักครึ่งเลยนะครับอย่างรูปที่เห็นเมื่อกี้นะก็เลยต้องเปลี่ยนกันใหม่นะพอเปลี่ยนคานใหม่เนี่ยผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าผมต้องช่วยกันสองคนนะเพราะว่ามัน มันต้อง มันต้องช่วยกันยกอะแบกอะแบกคานแล้วก็มัดนะแล้วก็เก็บเรียงไม้ไผ่ใหม่นะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับนะว่าเป็นยังไงตอนนี้นะครับ อ่ะโอเคเพื่อนๆนะ นี่นะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะ นี่ให้เพื่อนๆดูนะครับนะ เห็นไหมนะครับนะก็ตอนแรกนะครับ ตอนแรกเนี่ยผม เพื่อนๆเห็นเสาต้นนั้นไหมเนี่ยเสาต้นนั้นคือคานนะคานยาวไปนี่นะของเดิมนะแต่ว่าตอนนี้มันหักครึ่งนะผมก็เลยตั้งเป็นเสาค้ำตรงกลางไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวผูกเชือกอย่างนี้นะครับ นะแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ผมใช้คานตัวใหม่นะเสริมสองท่อนนะนี่ เสริมคานสองท่อนนะแล้วฝั่งนู้นก็เสริมไปสองท่อนแล้วนะครับนะเดี๋ยวจะค่อยๆเสริมความแข็งแรงนะเพราะว่า ยังทำไม่เสร็จครับนะเดี๋ยวต้องเช็คต้องเทสก่อนนะว่ามันแข็งแรงแค่ไหนนะครับแล้วก็ไอ้เสาตัวนี้เนี่ย ผมขย่มกับท่านโชคชัยตั้งนานนะลงไปในดินนี่ประมาณเมตรกว่านะ นะมัด มัดเชือกผูกไม้นะแล้วก็ดึงคนละข้างนะแล้วก็กดโหนกันลงมานะก็จมไปประมาณเมตรกว่านะก็เลยคิดว่าน่าจะช่วยรับน้ำหนักได้ค่อนข้างดีนะครับนะ ก็เนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู ด้านข้างนิดหนึ่งนะครับดูไกลๆหน่อยนะครับนี่นะครับ ก็ข้างบนก็จะเป็น ไม้ไผ่นะครับ เป็นท่อนๆนะครับเอาไว้สำหรับรองนั่งนะครับนะ เดี๋ยวเรื่องความแข็งแรงเดี๋ยวว่างอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องเสริมอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้ก่อนนะ ก็คิดว่าน่าจะประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนะเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยต้องมาต่อแล้วแหละเพื่อนๆครั้งนี้ไม่ทันนะครับเดี๋ยวต้องเสริม เสริมไม้ไผ่นะ ในช่องว่างนะ แล้วก็เดี๋ยวทำคานเพิ่มนะครับนี่ ตอนนี้ก็เห็นไหมครับเพื่อนๆก็ค่อนข้างสูงจากระดับพื้นนะ ยกหนีน้ำทะเลนะครับนะ ประตูน้ำ ประตูระบายน้ำก็อยู่ทางนู้นนะ เหนื่อยครับหายใจไม่ทัน <laughs> เหงื่อแตกนะครับนะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับนะครับผมโอเคครับ เอาละกันเพื่อนนะก็ถึงเวลาต้องจากลากันแล้วนะนี่ให้ดูก่อนนะครับอีกมุมหนึ่งนะครับนะก็เดี๋ยวลืมบอกไปว่าเสาท่อนยาวๆพวกนี้เนี่ยเนี่ยพวกนี้นะ ในท่อนยาวๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำเป็น อ่าโครงหลังคานะขึ้นไปก็เดี๋ยวผมจะปูหลังคาข้างบนนะเป็นโครงนะแล้วอาจจะปูเป็นไม้ไผ่แล้วก็อาจจะมี ปูสแลนอีกทีหนึ่งนะกันแดดได้กันฝนได้ในระดับหนึ่งนะครับนะก็โอเคครับนะวันนี้ก็ต้อง จากลากันแล้วนะครับเพื่อนนะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาจนจบนะครับผมนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะให้สุดปังด้วยนะครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ